อืมอ่า นี่บรรณาธิการนิตยสารมาสัมภาษณ์ดีๆนะ
หืมว่าไงนะ
เออ ไม่เป็นไรนะ
อ๋อไม่เป็นไรนะเออฉันคิดเรื่องอื่นอยู่
เออบรรณาธิการนิตยสารกริมมิ่งสโตนมาน่ะเธอรอดีๆอยู่
แล้วให้เธอรออยู่ข้างนอกทำไมล่ะรีบให้เธอเข้ามาสิ
เออโอเคได้เลยครับ เชิญครับ
สวัสดีค่ะไงคะ
สวัสดีค่ะ เอ่อฉันสบายดีค่ะ คุณเป็นไงบ้างคะ
สบายดีค่ะนั่งก่อนสิคะนั่งก่อนเลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
นั่งเลยค่ะ
แล้วเออแม่คุณเป็นยังไงบ้างคะ สุขภาพโอเคไหม
สบายดีค่ะแล้วแม่ฉันเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
เฮ้อดีๆ ก็วันก่อนปาร์ตี้ใหญ่ๆนั่นอาจจะถูกยกเลิกเพราะว่าแม่คุณไม่สบายไม่ใช่เหรอคะ ถ้าฉันจำไม่ผิดอะนะ
อ๋อใช่ค่ะเอ่อวันนั้นเธอไปที่มุมไบแล้วก็เหนื่อยมากนะคะอย่างว่าแหละค่ะคนแก่เนาะเอ่อเธอสบายดีแล้วค่ะ แล้วจะดื่มอะไรดีคะชาหรือว่ากาแฟดี
อืม กาแฟค่ะ
สั่งกาแฟมาหน่อยสิ
โอเคได้
เอาล่ะนะคะ โอ้ว้าว นี่ลูกสาวคุณใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สวยมากเลยนะคะ ฉันเจอเธอที่งานปาร์ตี้อะ เธอสวยมากๆเลย และจากที่ดูแล้วเราบอกได้สบายเลยนะคะว่าคุณน่ะเลี้ยงเธอมาอย่างดีเหมือนแม่ไม่มีผิด คุณทั้งสองคนเนี่ย เหมือนกับสนิทกันมากเลยใช่ไหมคะ ดูจากภาพพวกนี้เนี่ยก็รู้ได้เลยค่ะ
แน่นอนค่ะ
แม่ทำไม่ได้หรอกนะ
แม่คะ ก่อนอื่นเลย นั่งลงก่อนค่ะ แม่ แม่ต้องเข้าใจนะ แผนของเราจะต้องสำเร็จ สิทธาจะไม่มีทางรู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ เราไม่ได้หวังร้ายกับเขานะคะแม่เขาไม่มีทางเข้าใจหรอกค่ะถ้าเราไม่ทำอะไรเพื่อเขาเลยน่ะ แม่เรื่องนี้มันสำคัญมากนะคะ เขาจะสงสัยเราไม่ได้ว่าเรากำลังติดต่อกับมิชชา
เออใช่
ว้าว เธอทักมาแล้วค่ะแม่ มิชาน่ะ
เธอเขียนว่าอะไร
เธอส่งที่อยู่โรงแรมของเธอมาให้เราจะไปเจอเธอคืนนี้
เออดีๆคะหลังจากที่กลับมาสร้างธุรกิจใหม่อีกครั้งแล้วคุณรู้สึกยังไงบ้างคะ
เออก็ทั้งหมดละค่ะเหมือนกับว่าเออไม่รู้สิคะฉันคงต้องเล่ายาวเลยล่ะค่ะว่า
เออคุณโอเคใช่ไหมคะ
เออค่ะค่ะเออโอโอเคดีค่ะ
ว้าว นั่นลูกเขยคุณด้วยใช่ไหมคะ ใช่ไหม เขาน่ะฉลาดมากเลยนะคะ เขาอยู่ที่งานปาร์ตี้วันก่อนด้วยแล้วเขาน่ะคือใครกันเหรอคะ
เออขอโทษทีนะคะขอเวลาสักครู่หนึ่งเดี๋ยวฉันมาค่ะ
สวัสดีครับแม่รู้อะไรไหมแม่มะพร้าวเนี่ยมันดีต่อสุขภาพนะดื่มมะพร้าวหน่อยไหมที่จริงแล้วเนี่ยผมเพิ่งดื่มไปนะผมเอามาให้พ่อกับแม่ดื่มด้วยเห็นไหมว่าผมมีมารยาทเอาหลอดมาให้แม่ด้วยอ่ะดื่มให้สนุกนะ
อืม
ก่อนที่ฉันจะเอามะพร้าวฟาดหัวเธอออกไปจากที่นี่ซะพาเขาไปด้วย
อะไรอ่ะ
อืม
ฟังนะอย่ามาลองดีกับฉันนี่
เออเออเฮ้ยนี่ทำอะไรเนี่ย นี่มันอะไรกันเนี่ยนี่เหรอคุยกับลูกค้าแบบนี้ได้ยังไงอ่ะมีนักธุรกิจแบบไหนทำแบบนี้กันน่ะแม่เป็นนักธุรกิจภาษาอะไรกันเนี่ยเออ
นี่จะก็ตบสักป้าบเลยนี่เงียบเลยนะ
เออ มีเออเออ
อืม
อ่ะฮะเอามาสักทีหายไปตั้งนานเลยนะ
ใช่ใช่ ก็รถมันติดนะ
เออใช่แล้วเออ
ใช่
มาที่นี่เพื่อจะซื้อเครื่องเพชรให้แซมใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่เลย
ผมเตือนเลยนะว่าเจ้าของร้านเนี่ยร้ายมาก เธอเป็นคนที่ปากร้ายด้วย
หุบปากไปเลยนะฉันคือเออ
สวัสดีคุณคุรนาค่ะสวัสดีค่ะโอ้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เออ โมนาเธอจะเอาอะไรก็เอาไปอยากได้อะไรก็เอาไปฉันกำลังสัมภาษณ์อยู่น่ะ คือ ฉันติดธุระอยู่
เออโอเคได้เลยได้เลย
เอ่อเข้าไปข้างในกันดีกว่านะคะ
เออสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ลิต้าบาฮาดูใช่ไหมคุณมาจากนิตยสารกริมมิสโตนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผมจะลืมคุณได้ยังไงเล่าขอโทษทีนะครับเออรู้จักเขาไหมอ่ะ
แน่นอนสิคะรู้จัก
อืม
ใครจะลืมคู่เต้นของดีๆได้ล่ะ
อืม
แต่ฉันน่ะไม่รู้จักเขาหรอกนะคะ
เออ เออ
เอ่อเอ่อ เอ่อชิป เอ่อชิปพาเทลครับ
พาเทล คุณน่ะเหรอคะ
ใช่ครับ
เขาเป็นน้องชายคุณใช่ไหมคะเออ
เอ่อ
ฉันหมายถึงเขาดูเหมือนจะเป็นน้องชายคุณเลยนะคะใช่ไหมคะ
โอ้โอ้
เออไม่ค่ะเขาไม่ใช่น้องชายฉัน
อือฮึ
เขา เขาเป็นสามีฉันเองค่ะ
สามีจริงเหรอคะเนี่ยว้าว นี่เป็นส่วนสำคัญของการเอิบสัมภาษณ์เลยนะคะเนี่ย โอ้ดีๆค่ะเราไม่เคยได้ยินข่าวคราวของสามีคุณเลยนะคะเออไม่เคยได้ยินจริงๆอะใช่ไหม แล้วหลังจากนี้นะคะทั้งวงการนักธุรกิจจะได้รู้จักสามีคุณด้วยแหละค่ะ โอ้ว้าว ฉันจะต้องจัดการสัมภาษณ์พิเศษแล้วมั้งคะแบบนี้อ่ะจริงๆนะคุณกับสามีที่รักค่ะ เออดีๆคุณตกลงนะคะฉันจะไปบ้านคุณเพื่อไปสัมภาษณ์ฉันจะได้เออเข้าถึงคุณได้มากกว่านี้แล้วก็เออดีๆนักธุรกิจหญิงที่มีครอบครัวอบอุ่นผู้หญิงนะทำได้ทุกอย่างถ้าหากว่ามุ่งมั่น ผู้หญิงทำทุกอย่างได้ถ้าใช้หัวใจนะคะฉันคิดอย่างนั้นนั่นแหละ
ว้าวมันเยี่ยมมากเลย
ใช่
แม่แม่จะเป็นดาวแล้วแล้วพ่อก็จะได้เป็นพระเอกด้วย
อืม
เยี่ยมมากเลยทั้งโลกจะได้รู้จักพ่อแล้วก็จะได้จดจำไปเลยว่าใครกันที่เป็นสามีของดีดีพาเทลกันเนอะเยี่ยมมากเลยเยี่ยมมาก
เออฉันคิดว่าเออที่บ้านคงจะไม่เหมาะนะคะ
ไม่ที่บ้านไม่มีปัญหาเลยเรายินดีต้อนรับเลยบอกเลยว่าที่บ้านมีความเป็นส่วนตัวมากกว่าต้องไปนะครับทุกเวลาที่ต้องการเลยนะ
อืม
ตอนนี้ลูกเขยคุณตกลงแล้วนะคะดีๆจะปฏิเสธได้ยังไงเนอะ เอาอย่างนี้นะคะห้าโมงเจอกันที่บ้านคุณนะโอเคไหม
เออไม่เอาน่าที่รักตกลงไปเถอะ
เออค่ะ
โอ้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะขอบคุณจริงๆทุกคนทำให้ฉันดีใจมาก
คุณก็เหมือนกันนะ
เออบายแล้วเจอกันค่ะ
ๆบายค่ะ
อืมเจอกันนะ
เจอกันครับ
ค่ะ
ครับ
bye bye ริต้าโชคดีนะ
เธอทำอะไรลงไป
หืม
นี่เธอกล้ามายุ่งเรื่องส่วนตัวฉันอีกแล้วเหรอ
ทำไมเออจะต้องโมโหด้วยเหรอแม่ ผมเป็นลูกเขยแม่นะผมช่วยให้แม่ได้กลับมารักกับคนรักแม่อีกครั้งหนึ่งอะ ริต้าคิดว่าพ่อเนี่ยเป็นน้องชายของแม่เหรอ
เธอนี่ฉันจะ
แล้วเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
นี่
โอ้
เฮ้ย
มันน่าไหม
เฮ้ยอารมณ์ร้ายจริงๆเลยนี่เอาไปเลยเอาไปดื่มซะอย่าทำร้ายผมเลยเฮ้ยโอ้เฮ้ย
ออกไปเลยไปออกไปเดี๋ยวนี้เลย
อืมอืมเออ
เธอด้วย
อืม
นี่
เออผมผมผมมากับเขานะเออ
ทำงานไปสิจะมามองฉันทำไม
นี่พ่อครับ
หืม
ผมว่าบรรณาธิการเนี่ยต้องมาเออ มาบ้านเราแน่ๆเลย
ใช่จะถึงเวลาแล้วล่ะ
ถ้าเธอมาเนี่ยเราต้องชมคุณแม่ว่าแม่เป็นนักธุรกิจที่เก่งแล้วก็ทำอะไรก็สำเร็จทุกอย่าง แล้วก็แม่ยังมีครอบครัวที่ดีดูแลครอบครัวอย่างดีทำให้ทุกคนมีความสุขแต่ว่าถึงอย่างนั้นแล้วถ้าบรรณาธิการเห็นว่าบ้านนี้ มีการแบ่งแยกฝั่งกันแล้วก็ไม่สามัคคีกันแบบนี้แล้วมาเห็นเชือกนี้ด้วยเธอจะคิดยังไงเนี่ยฮะลองคิดดูสิ
โอ้ ต้องแย่มากแน่แน่
ใช่เลย ข่าวจะแพร่ออกไปในเชิงลบแน่เลย และมันไม่ดีกับธุรกิจด้วย มันต้องเป็นปัญหาใหญ่แน่เลย เออพวกเขาอยู่ในลิฟต์แล้วจะมาถึงแล้ว ลุงนี่อายุยืนจริงๆเลย
โอเคซาเร็วเข้าสิ เคซาในนี้ทำอะไรไม่ได้เลยนะ
ชีฟคือว่าดีๆนะเออ
เร็วเข้าสิเร็วเข้า
เออ ก็ส่งมาสิ
โอ้ดีมากเลยค่ะ
เออ
ทั้งครอบครัวคงพร้อมสัมภาษณ์กันแล้วใช่ไหมคะดีมากค่ะ
เออนั่งก่อนสิคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะดีๆนั่งตรงนั้นก่อนนะคะทุกคนเตรียมตัวเลยนะคะ เออชีฟนั่งใกล้ๆธุรคาหน่อยนะคะ
โอ้โห
โอ้ไม่เคยนึกมาก่อนเลยว่าชีฟกับธุรคาน่ะจะว้าวเข้ากันมากดีจริงๆเลยค่ะมันดีมากเลยว่าไหม แล้วก็ทุกคนคะนั่งตามสบายเลยนะคะ
เออแม่ครับถ้าแม่ไม่ว่าอะไรเออแม่นั่งตรงนี้นะครับได้ไหม
เออคุณชีฟคะจับมือกันหน่อยสิคะ
โอ้
มันจะโรแมนติกมากเลยนะ ยังไงแล้วภรรยาคุณนี่ก็สวยมากๆเลย มันเป็นครั้งแรกในหลายปีเลยนะคะที่คุณได้ออกสื่อนะนี่นะเป็นครั้งแรกเลยนะคะมันจำเป็นนะคะดีๆ
โอ้โห อืม
เราเออมาถ่ายรูปครอบครัวกันดีกว่าค่ะโอเคนะ ทุกคนคะมาถ่ายเอ่อรูปครอบครัวกันดีกว่าค่ะ
มาเร็ว
แล้วรูปมันจะสมบูรณ์ได้ยังไงคะถ้าไม่มีลูกเขยนะมาค่ะคุณกุรณา
หืม
อ๋อ อ๋อ
อืม
อืม
ขอบคุณมากๆนะคะ
ด้วยความยินดี
นั่งก่อนนะคะ
ถอยไปหน่อยไป
อืม
เอาละค่ะดีๆเริ่มสัมภาษณ์เลยนะคะ บอกมาหน่อยค่ะว่าเจอกันครั้งแรกที่ไหนเหรอคะ
ห้องสมุดมหาลัย
เออโรงอาหาร
ตอนที่เรียนอยู่มหาลัย เราเจอกันที่ห้องสมุดค่ะ ฉันไปหาหนังสือเล่มที่เขาตอนนั้นอ่านอยู่นะคะ
ห้องสมุด ตุรคาเธอนี่ความจำดีจริงๆเลยนะจำได้ทุกรายละเอียดเลยทั้งๆที่ผ่านมาหลายปี
เออชิปคะแล้วคุณเออหายไปไหนมาซะนานเลยคะทำไมไม่มีใครรู้ข่าวข่าวของคุณมาหลายปีแล้วอะคะ
ก็ ที่จริงแล้วผมผิดเองนะครับ ผมทำผิดมาหลายครั้งในชีวิตผมทิ้งครอบครัวของผมไป หลังจากที่ผมไปธุรคาก็จัดการทุกอย่างด้วยตัวเอง เธอดูแลตัวเองอย่างดีแล้วก็ครอบครัวด้วย ใครเป็นคนจัดการทุกอย่าง ก็ธุรคาทั้งหมดเธอเป็นคนจัดการทุกอย่าง ผมไม่รู้จะขอบคุณเธอยังไง ถ้าผมขอบคุณก็เหมือนสบประมาทเธอ ผมทำแบบนั้นไม่ได้หรอกครับความจริงก็คือ ถ้าเทียบผมกับเธอ ผมนั้นต่ำต้อยมากเลยหลายคนเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิต หลายคนก็เพิกเฉยเหมือนครอบครัว แต่ว่า ธุรคากลับทำสำเร็จทั้งด้านงานและครอบครัว ธุรคาน่ะ เธอให้ความสำคัญกับครอบครัว พอๆกับงานเลยแหละครับ
ดีมากเลยนะคะ เอาล่ะทุกคนมารวมตัวกันแล้ว ดีๆค่ะคุณรู้สึกยังไงบ้างตอนคุณทำธุรกิจค้าเพชรค่ะและตอนนี้คุณก็ประสบความสำเร็จมากด้วย
ถ้าจะพูดแบบนั้นก็ถูกนะคะ ยังไงแล้วแรงบันดาลใจในการทำงานของฉันก็มาจากครอบครัวนี่แหละค่ะ
ฉันประทับใจมากค่ะคุณตอบคำถามได้ดีจากใจจริงๆเลยนะคะ รู้สึกดีมากเลยนะคะที่ได้คุยกับคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็ขอให้โชคดีนะคะ โอเคดีๆขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากๆทุกคน
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะบายนะคะ บายค่ะทุกคนมาเถอะ
ธุรคา ขอบคุณนะ ที่ยอมให้เกิดการสัมภาษณ์ขึ้น แล้วก็ยอมให้ผมมีโอกาสพูดความรู้สึก
ได้โอกาสพูดความรู้สึกแล้วสินะพอใจแล้วใช่ไหมล่ะ พอใจแล้วใช่ไหม แล้วเธอน่ะ
ครับ
ทำบ้าอะไรของเธอ
อืม
วางแผนเก่งจังเลยนะไปบอกให้บรรณาธิการมาสัมภาษณ์ให้วุ่นวายเพื่ออะไร เพื่อครอบครัวจะได้กลับมาคืนดีกันอย่างนั้นน่ะเหรอฮะใช่ไหม ไปคิดแผนมาใหม่นะ แผนของเธอน่ะ ฉันเดาออกได้หมดเลย
แม่
แม่ไม่ได้พูดกับลูก แม่คุยกับสิทธาคุรนา บอกมาสิว่าเธอจะยุ่งเรื่องครอบครัวของฉันทำไมฉันไม่เข้าใจเลยไหนจะลูกสาวฉันอีก ฮะเธอจะยุ่งทำไม ดูซิว่าลูกสาวฉันน่ะ โดนสามีทิ้ง แล้วกลับมาร่วมมือกันอีกได้ยังไง ยอมรับพ่อที่หลอกลวงกลับมาในชีวิตอีก ไหนจะกล้ายืนฝั่งตรงข้ามกับแม่ของตัวเองที่เลี้ยงมาตั้งแต่ยังเด็ก เคียงข้างกันในเวลาที่ยากลำบาก ไม่คิดเหรอว่ามันจะเป็นยังไงไม่คิดเลยใช่ไหมว่ามันจะวุ่นวายแค่ไหนเนี่ย มาทำตอนนี้เพื่ออะไร มีประโยชน์อะไรเหรอ เธอตอบฉันมาสิ ครอบครัวสุขสันต์ตายล่ะ สิทธา เลิกทำแบบนี้สักทีได้ไหม ฟังนะมันไม่เกิดผลดีเลย ฉันกับเขาไม่มีทางกลับมาคืนดีกันได้
หืม
ขอบคุณ
แม่คู่ควรแล้วยินดีด้วย พูดออกมาได้ดีนะ แต่ว่าตอนจะด่าผมต่อหน้าทุกคนเนี่ยแม่พูดซะดีเชียวนะฟังแล้วสบายหูมากๆเลย แต่ฟังนะแม่ ฟังผมหน่อย นี่ไม่ใช่เพื่อผม ผมทำเพื่อแม่กับพ่อ
เหรอ
ไม่ว่ายังไง แม่ก็ต้องยอมรับว่าครั้งหนึ่ง แม่เคยรักสามีของแม่ ใช่ไหมล่ะแม่
ใช่
นั่นไงเล่า แล้วแม่ก็ยังรักอยู่ และระหว่างนั้น เพราะว่าแม่ต้องรับผิดชอบด้านการงาน แม่ก็เลยชินกับการอยู่คนเดียว แม่ทำให้ตัวเองแข็งกระด้าง แม่คิดว่าแม่ทำงานได้ดีผมยอมรับ แต่เรื่องครอบครัว แม่ยังทำได้ไม่ดีเลย
เธอนี่มาห่วงความสุขของฉันจริงๆเลยนะ จะให้ฉันบอกไหมว่าฉันมีความสุขแค่ไหน
เอาสิ
ก่อนอื่นเลยฟังนะถ้าชายคนนี้ออกไปจากชีวิตฉันฉันจะมีความสุขมากๆอย่างที่สองก็คือ ตอนที่เธอลากลูกสาวฉันเข้าไปในแผนโง่ๆของเธอน่ะมันทำให้ฉันรู้สึกแย่มาก ไหนบอกมาสิ ฉันจะมีความสุขได้ยังไง มีไม่ได้สินะ ใช่ไหมล่ะ เคซา
เออครับครับ เฮ้ย
ผูกนี่ซะ
เออได้
เชือกนี้จะไม่ถูกแกะจนกว่าชายคนนี้จะออกไปจากบ้านฉัน และจนกว่าฉันจะได้ลูกสาวกลับคืนมา